กราบทูลเรื่องนี้ ให้พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงทราบ พระบรมศาสดาตรัสว่า ดูก่อนคฤหบดี ไม่ใช่แต่ในบัดนี้เท่านั้น ที่หญิงรับใช้ท่านมีปัญญา รู้เท่าทันเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น แม้ในกาลก่อน นางก็มีปัญญาเหมือนกัน และทรงเล่าเรื่องในอดีตว่า ในอดีตกาล เมื่อครั้งที่พระเจ้าพรหมทัต ครองราชสมบัติ อยู่ในนครพาราณสี หญิงโสเภณีคนหนึ่งชื่อสุรสา มีนางทาสี500เป็นบริวาร ในพระนครนั้น มีโจรชื่อสัตตุกะ ถูกเจ้าหน้าที่ จับมัดเอามือไพล่หลัง ถูกเฆี่ยนตีด้วยหวาย ครั้งละ4 เส้น ควบคุมตัวนำไปสู่ที่ประหาร ขณะนั้น นางสุรสา ยืนอยู่ที่หน้าต่าง เห็นโจรกำลังเดินผ่านมา ก็มีจิตปฏิพัทธ์ในโจรนั้น จึงติดสินบนกับเจ้าหน้าที่ 1,000 กหาปณะ ว่าให้ปล่อยโจร แล้วนางก็ได้ร่วมภิรมย์กับโจรนั้น ครั้นผ่านไปได้ 3-4 เดือน โจรก็รู้สึกอึดอัด ที่จะต้องมาอยู่อย่างสะดวกสบาย เพราะตนเองคุ้นเคยกับการจี้ปล้น จึงคิดที่จะทิ้งนางไป แต่ไม่ต้องการจะไปมือเปล่า จึงคิดหาอุบายที่จะฆ่านาง เพื่อเอาเครื่องประดับติดไม้ติดมือไปด้วย อยู่มาวันหนึ่ง โจรก็ได้กล่าวกับนางว่า นางหญิง เมื่อราชบุรุษจับตัวพี่มา พี่ได้บนบานที่จะทำพลีกรรม แก่รุกขเทวดา ไว้ที่ยอดเขา แล้วชักชวนนาง ให้ประดับร่างกายด้วยของมีค่า เพื่อไปทำพลีกรรม เมื่อทั้งสองเดินทางไปถึงเชิงเขา ใกล้บริวารที่ติดตามมากลับไปหมด เหลือเพียงนางกับโจรนั้นเพียงลำพัง โจรให้นางแบกถาด เครื่องทำพลีกรรม เดินขึ้นยอดเขา เมื่อไปถึง กายวางถาด เครื่องพลีกรรม ที่โคนไม้ ซึ่งอยู่ใกล้ปากเหวลึก และบอกอุบายอันชั่วร้ายของตน ให้นางสุรสาทราบ พร้อมกับหัวเราะเสียงดังลั่นภูเขา ครั้นนางสุรสา รู้ความจริงว่า ถูกลวงมาฆ่าชิงทรัพย์ จึงอ้อนวอนขอชีวิต เมื่อไม่ได้ผล ก็ตั้งสติครุ่นคิดว่า เราต้องถูกฆ่าแน่ๆดังนั้น เราต้องหาอุบายชิงลงมือก่อน คิดแล้วก็พูดหว่านล้อมว่า พี่จ๋า ก่อนที่ดิฉันจะตาย ขอดิฉันได้กอดท่าน และทำประทักษิณท่านก่อนเถิด เพราะว่าต่อไป เราจะไม่ได้พบกันอีกแล้ว นางทำทีเป็นเศร้าโศก คร่ำครวญอย่างน่าสงสาร เพื่อโจรนั้นตายใจ ครั้นได้รับอนุญาต ก็เดินเวียนรอบโจรนั้น3 รอบ ไหว้โจรทั้ง4 ทิศ ขณะที่อยู่ด้านหลัง นางก็ถือโอกาส ช่วงจังหวะที่โจรกำลังครึ้มใจนั้น ผลักหลังอย่างแรงให้ตกลงไปในเหวลึก เมื่อโจร ตกลงไปถึงก้นเหว ร่างกระทบหิน ก็สิ้นใจตายทันที เห็นไหมจ๊ะ ว่าปัญญาสามารถช่วยแก้ไขปัญหาได้ทุกอย่าง ไม่ว่าจะตกอยู่ในสถานการณ์ใด ปัญหาจะมากหรือน้อย ถ้ามีปัญญาเสร็จแล้ว ก็สามารถมองเห็นวิธีการ แก้ไขปัญหาที่เหมาะสมได้ อย่างทะลุปรุโปร่ง และโดยเฉพาะอย่างยิ่ง ดวงปัญญาที่เกิดจากภาวนามยปัญญา จะไขปัญหาความลี้ลับทั้งหลายได้ เพราะนอกจาก จะทำให้เราเป็นผู้เฉลียวฉลาด ในสรรพศาสตร์ทั้งปวงแล้ว ยังเป็นผู้ฉลาดในสรรพธรรมทั้งหลายอีกด้วย เราจะรู้แจ้งเห็นแจ้งแทงตลอดในธรรม ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ ก็ต้องเริ่มต้นด้วยการนำใจของเรา มาหยุดมานิ่ง ที่ศูนย์กลางกายฐานที่7ประคับประคองใจให้หยุดให้นิ่ง ให้ต่อเนื่องกันไปอย่างสบายๆไม่ช้า เราก็จะเข้าถึงแหล่งของสติ แหล่งของปัญญาอันบริสุทธิ์ ที่จะนำไปสู่ความหลุดพ้นจากกิเลสทั้งมวล ดังนั้นให้ลูกๆทุกคน หมั่นประพฤติ ปฏิบัติธรรมกันทุกๆวัน เพื่อเราจะได้เข้าถึงแหล่งของปัญญาอันบริสุทธิ์กันนะจ๊ะ ในที่สุดนี้ หลวงพ่อ ขออำนวยพร ให้ทุกท่าน มีแต่ความสุข ความเจริญรุ่งเรือง ให้ประสบความสำเร็จในชีวิต ในธุรกิจการงานและสิ่งที่พึงปรารถนา ให้มีมหาสมบัติจักรพรรดิตักไม่พร่องบังเกิดขึ้น เอาไว้ใช้สร้างบารมีอย่างไม่รู้หมดสิ้น ให้มีสุขภาพพรรณนามัยแข็งแรง ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุข เป็นครอบครัวแก้ว ครอบครัวธรรมกาย ครอบครัวตัวอย่างของโลก ให้มีดวงปัญญาสว่างไสว ได้เข้าถึงพระธรรมกายโดยง่าย โดยเร็วพลัน จงทุกท่านเทอญ
ธรรมกายเจดีย์มณีอนันต์จักรวาลอำนวยสุขทุกสถานตราบนิพพานถึงสุขแห่งธรรม มาเถิดท่านผู้ใจบุญมาช่วยค้ำจุน พระพุทธศาสนา ร่วมกันสถาปนา มหา ธรรมกาย เจดีย์